สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ยาไกลโฟเซตนะครับ แล้วก็กลูโฟซิเนตนะครับ ยาไกลโฟเซตเนี่ยมันเป็นยาชนิด ดูดซึมนะครับ และผมถามก่อนว่าชนิดดูดดูดซึมเนี่ย ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ทุกท่านฉีดนะครับ ก็เพราะว่า ถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับมันยังดูดซึมไม่ได้ถึงสามวันนะครับหรือฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย เกิดฝนตกนะครับมันก็จะเกิดปัญหา หญ้าไม่ตายนะครับ ไกลโฟเซตนะหนึ่งเรื่องนะครับสอง ดินที่เราฉีดไปนะครับจะเกิดเป็นโพรงเป็นหลุมนะครับหรือว่าดินผุดินพังดินเสียนะครับ ฉะนั้น ถ้าฉีดบนหัวคะนาหัวคะนาก็จะรั่วซึมนะครับแล้วก็เกิดหัวคะนาพังนะครับดินเซาะดินพังนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุแล้วก็ ไกลโฟเซตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นยา ที่ซึมอยู่ในดินนะครับได้ได้ได้นานเป็นเดือนนะครับทำให้เราไม่สามารถเพาะปลูกนะครับหรือ ทำการเพาะปลูกได้ภายใน ตอนที่เราฉีดนะครับเช่นเราฉีดวันนี้เราก็ต้องรอไปอีกหนึ่งเดือนนะครับหรือว่า ยี่สิบถึงสามสิบ วันถึงจะเริ่มทำข้าวได้นะครับเราไม่สามารถที่จะ ฉีดปุ๊บทำได้เลยนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังด้วยข้อดีของไกลโฟเซตก็คือดูดซึมนะครับเหมือนที่พี่ๆหลายๆคนพูดนะครับ ก็เรียกเป็นตระกูลดูดซึมเพียวๆนะครับไม่มีอะไรเติมแต่งเลยไกลโฟเซตนะครับ ก็ หญ้าลักษณะที่บอกเนี่ยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับหญ้ามันจะเต็มอย่างเงี้ยนะครับ ก็บอกเลยว่ามีอยู่สองกรณีนะครับที่อยากจะแนะนำให้ฉีดได้นะครับถ้าเรายังไม่ได้ทำข้าวเป็นเดือน นะครับหรือสามารถทิ้งนาได้เป็นเดือน โดยที่เราไม่ไม่ได้ทำอะไรนะครับหรือว่าปล่อยล้างไว้เนี่ยแนะนำให้ฉีด ไกลโฟเซตนะครับ บวกกับอะไรดีไกลโฟเซตบวกกับจับใบนะครับแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อไม่ให้เกิดฟองนะครับ ก็อย่างลักษณะที่พวกท่านเห็นอย่างนี้เลยหญ้าแบบนี้นะครับและแนะนำว่าให้ฉีดตอนดินชื้นนะครับคุณฟังไม่ผิด ไกลโฟเซตต้องฉีดตอนดินชื้นดินไม่มีน้ำนะครับชื้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยชื้นแบบนี้นะครับดินต้องชื้นดินต้องไม่มีน้ำและดินต้องไม่แห้งถ้าแห้งยาไกลโฟเซตจะไม่ทำงานนะครับหรือว่าทำงานได้ไม่ดีทำให้หญ้าไม่ตายนะครับ ส่วนกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนต ผมเรียกเป็นตระกูลดูดซึมนะครับแล้วก็เผาไหม้นะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเผาไหม้แรงกว่าดูดซึมนะครับฉะนั้นมันจะเผานะครับแต่เผาในฤทธิ์อ่อนๆนะครับกลูโฟซิเนตนะฤทธิ์อ่อนๆอย่างเช่นเราฉีดในหญ้าลักษณะแบบนี้นะครับเราฉีดไปก่อนเลยนะครับหญ้าแบบนี้นะครับ เราฉีดเสร็จปุ๊บ สามวันมันจะเริ่มออกอาการเหลืองนะครับเหลืองเหลืองนี่คือเกิดจาก ดูดซึมเข้าไปแล้วนะครับสามวันเสร็จแล้วก็จะเริ่มมีการออกฤทธิ์เผาไหม้นะครับจากสามวันก็จะเริ่มขาว หรือว่าเริ่ม ยุบตายนะครับหรือแห้งตายนะครับเสร็จแล้ว มันก็จะแตกหน่อจากข้างล่างขึ้นมาใหม่นะครับเหมือนตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเหมือนตายแล้วตรงเนี้ยมันจะจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับแตกขึ้นมาใหม่ถ้าเราใช้กลูโฟซิเนตซ้ำอีกทีหนึ่งมันจะตายถึงรากถึงเหง้านะครับคือตายจบเลยตายทีเดียวนะครับต้องการให้มันดูดซึมเข้าไปสองชั้นนะครับแล้วเผาไหม้ด้วย นะครับก็เหมือนเดิมนะครับกลูโฟซิเนตนะครับหนึ่งลิตรเนี่ยได้ห้าไร่นะครับไกลโฟเซตก็หนึ่งลิตรได้ห้าไร่ และอย่าผสมรวมกันนะครับเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ กลูโฟซิเนตนะครับฉีด ดินแห้งก็ได้ ชื้นไม่ดีนะครับคุณฟังไม่ผิดครับคือถ้าดินชื้นๆแบบนี้นะครับ แนะนำว่า เราฉีดกลูโฟซิเนตได้ไหมก็ได้นะครับแต่ มันจะสู้พวกดินแห้งไม่ได้นะครับดินแห้งแบบว่าไม่มีน้ำหรือว่าดินแห้งแบบไม่เฉาะแฉะเนี่ยถ้าเราฉีดพวกอันนี้ไปมันจะตายดีกว่านะครับเพราะว่ามันมียาเผาไหม้ออกฤทธิ์ด้วย นะครับ ส่วนพาราคอสล่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาพาราคอสด้วยนะครับว่า พาราคอสเนี่ย มันคือยาอะไรพาราคอสก็คือยา ตระกูลเผาไหม้นะครับเผาไหม้แบบเพียวๆเลยนะครับแต่พาราคอสเนี่ยมันถูกแบนนะครับแต่ก็หลายๆคนก็ยังหาได้อยู่นะครับยังหาซื้อหาใช้ได้อยู่พวกพาราคอสเนี่ย นะครับก็อย่างที่บอกว่าพาราคอสเราสามารถ ฉีดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดินแห้งพาราคอสสามารถฉีดได้เลยแต่มันจะไม่ดูดซึมทำลายถึงรากถึงโคนนะครับทำลายแต่ใบหรือว่าฉีดโดนเฉพาะตรงไหนที่โดนมันก็จะจะแห้งตายนะครับ มันแค่แห้งนะครับแต่มันจะแตกใหม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือหญ้าดอกขาวนะครับ นะครับเนี่ยหญ้าดอกขาวหญ้านกสีชมพูนะครับที่พวกท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ เห็นไหมครับลักษณะที่ฝนตกมาเพียงแค่คืนเดียวนะครับไอ้คืนที่เลยเราไลฟ์สดนะครับก็คือรอสเต็มบ่อเต็มคูเต็มท่าไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปบอกนะครับยากลูโฟซิเนตนะครับ แนะนำว่า ใส่จับใบนะครับใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อไม่ให้เกิดฟองเพื่อให้เราเทใส่ถังได้ง่ายนะครับ ก็หนึ่งลิตรได้ห้าไร่นะครับ แนะนำว่ากลูโฟซิเนต ต้องฉีดดิน ที่แห้งนะครับหรือชื้นนิดๆนะครับส่วนไกลโฟเซต นะครับต้องฉีดดินชื้นนะครับ และ ดินต้องไม่แห้งนะครับ และยาสองตัวนี้บอกเลยว่ากลูโฟซิเนตฉีดแล้วสามารถทำนาได้เลยครับดินไม่ผุไม่พังส่วนไกลโฟเซต ฉีดแล้ว ต้องรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำหนึ่งเดือนนะครับหรือยี่สิบวันไม่งั้นท่านจะเจอปัญหานะครับ ก็คือข้าวอาจจะยุบเน่าเสียหายได้นะครับอันนี้ผมก็กักน้ำเข้านะครับกักน้ำเข้านาครับโดยไม่ต้องวิทย์ เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมทำคลิปไว้หลังบ้านผมว่า ถ้าเรา ควบคุมระบบ นะครับระบบน้ำได้ดีนะครับเราควบคุมระบบน้ำเราวางแบบแผนแบบแปลนนะครับ น้ำก็จะเข้านาได้ง่ายนะครับในเมื่อเราไม่จำเป็นต้อง ดูแลอะไรมากนะครับอันนี้เราก็วิทย์ใส่ตรงนู้นนะครับแปลงที่ผมถ่ายเมื่อวานนะครับก็แถบนู้นใส่เสร็จแล้วนะครับดิน ดินหลังบ้านเนี่ยมันจะเป็นดินดำนะครับดินที่ดีมากนะครับดีกว่าที่นาผมนะครับอันนี้เป็นหลังบ้านนะครับเช่าเขาทำนะครับเห็นไหมครับน้ำมันก็เริ่มดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราใช้การ ที่ผมบอกนะครับก็คือว่าเรามีบ่ออยู่ข้างหลังนะครับที่ลุ่มแล้วเราก็ จ้างแมคโครมาฝังท่อนะครับแล้วเราก็เปิดระบบน้ำเข้าเลยนะครับก็คือน้ำเนี่ยมันก็จะล้นเข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะเข้ามานาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียค่าน้ำมันวิทย์นะครับในแปลงนี้ เห็นไหมครับน้ำมันก็จะเข้า ถามเราว่าถ้าเราทำระบบแปลงดีนะครับทุกอย่างมันก็ดี นะครับถ้าเราทำระบบแปลงไม่ดีเนี่ย ปัญหามันก็ยุ่งนะครับ เอาน้ำเข้าก็ยากนะครับ ปล่อยน้ำออกก็ยากนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอต่างๆก็มากมายนะครับนี่เห็นไหมครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราสามารถกักน้ำเข้านาได้หมดนะครับ นี่ นะครับเราก็อุดไว้นะครับตามนี้ ก็ เหมือนเห็นไหมครับที่เราไถไว้นะครับเราไถไว้เนี่ย แล้วเราเติมน้ำใส่นะครับตอนน้ำเฉาะแฉะเนี่ยเราไถดีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนน้ำมันเริ่ม เราเริ่มไถเสร็จเราก็จะวิทน้ำใส่นะครับเพื่อให้ลูกหญ้าพวกให้หญ้าพวกนี้ออกไปนะครับ ก็จะทำให้เรา มีผลผลิตมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไร้หญ้านะครับหญ้าน้อย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับความรู้ยา กลูโฟซิเนตนะครับ ใช้แล้วฉีดได้ฉีดแล้วสามารถทำนาได้เลยกลูโฟซิเนตนะครับ ถ้าไกลโฟเซตต้องรอหนึ่งเดือน พาราคอสก็สามารถทำได้เลยครับ เพราะว่าเป็นยาเผาไหม้ฉีดแล้ว ตายเฉพาะตรงที่เป็นที่โดนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ